ประวัติ แม่หญิงลี พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ เน็ตไอดอลรุ่นใหญ่ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีน มีชื่อสกุลจริงว่าบุงาวลัย คงขวัญ ชื่อเล่นชาติ เป็นคนอำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี อายุ สามสิบเจ็ด ปี นับถือศาสนาพุทธ นอกจากชื่อแม่หญิงลีแล้ว เธอยังมีชื่ออื่นๆ อาทิน้องเฟิร์น ยี่สิบแปด น้องแพรว บังลี แม่หญิงลี เธอโด่งดังมาจากการทำคลิปตลกบนโลกโซเชียลมานานกว่า หก ปี ก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล และทำงานเป็นเกษตรกร ปัจจุบันทำคอนเทนต์คลิปตลก สำหรับจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์กลายเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์จนกระหึ่มโซเชียลมาจากการที่เธอนั้นไปทำผมที่ร้านเสริมสวยชื่อทิพย์ ระหว่างนั้นได้มีการอัดคลิป จากนั้นเธอวีนใส่ช่างทำผม จนเป็นที่มาของแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีน เรียกว่าเป็นคลิปแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ ส่วนที่มาของชื่อพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์มาจากการที่เธอนั้นชื่นชอบละครเรื่องเพลิงพระนางเป็นอย่างมาก โดยเธอได้ cover เป็นเจ้านางอานันทิพย์และพระมหาเทวีเจ้าเสขราเทวีลงโซเชียลเป็นประจำ แต่เธอมักจะ cover สลับตัวและบทบาทอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่ inner มาเต็มทำให้ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ ส่งผลให้แฟนคลับอวยยศยกให้เป็นพระมหาเทวีเจ้าผู้ปกครองเมืองทิพย์นั่นเอง ทางด้านไลฟ์สไตล์ เธอมักจะอัดคลิปวิดีโออัปเดตชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นขี่มอเตอร์ไซค์ เดินเล่นตามท้องนา ร้องเพลงลูกทุ่งที่เป็นธรรมชาติและเรียกรอยยิ้มได้ไม่น้อย ยิ่งทำให้เธอได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นไปอีก จนตอนนี้มีผู้ติดตามในเพจของเธอที่มีชื่อว่าวีนกว่า สี่แสน คนแล้ว นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้กำเนิดศัพท์ที่กำลังฮิตในตอนนี้อาทิเช่น ไหว้สา น้าน้องนะ ล่าสุดพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ได้มีโอกาสรับงานที่กรุงเทพ เธอจึงได้นั่งรถไฟมาที่กรุงเทพ ปลายทางลงสถานีหัวลำโพง โดยมีแฟนๆแห่งเมืองทิพย์ไปรอต้อนรับมากมาย เรียกได้ว่าหัวลำโพงแทบแตกกันเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอความฮอตของเธอยังทำเอาห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองอย่างสยามพารากอนแทบแตกเช่นกัน เมื่อเธอได้ไปงานที่ห้างดัง ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกินฝันของเธอเป็นอย่างมาก